หลังจากการลงพื้นที่เมื่อคืน เช้าวันใหม่ เราก็นำประสบการณ์ สถานการณ์การทำงาน Case Study ที่ผ่านมา มาสังเคราะห์ มารวบรวม เพื่อให้ได้รูปแบบการทำงานร่วมกัน ระหว่างบ้านมิตรไมตรีจังหวัดชลบุรี และเครือข่ายการทำงานในพื้นที่ โดยวิทยากรจากมูลนิธิอิสรชนเข้าไปร่วมวางแผน ดึงถอดบทเรียน เพื่อให้ได้รูปแบบการทำงานและสร้างเครือข่ายเชื่อมโยงการทำงานกับผู้ใช้ชีวิตในที่สาธารณะร่วมกัน
ไม่ว่าจะเป็นคนมาจากต่างจังหวัดมาอาบน้ำอาบท่ากินข้าวมือหนึ่งแล้วไปหางาน ถ้ายังไม่ได้งานกลับมานอน ก็เปิดในกลุ่มนี้ด้วย มันเป็นการป้องกันการค้ามนุษย์ เพราะว่าการค้ามนุษย์เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกเรือ ผู้ชายถูกหลอกลงลูกเป็นลูกเรือ ผู้หญิงก็ถูกค้าประเวณี เด็กก็ถูกเอาไปขายเป็นขอทานอย่างเงี้ยค่ะ ท่านก็เลยบอกว่า เอาทุกกลุ่มมาเลย สิบแปด ปีขึ้น ซึ่งเรามีบ้านพักเด็กต่ำกว่า สิบแปด ดูแลแล้ว อย่างเงี้ยค่ะ เป็นเบื้องต้น ทำยังไงที่จะให้กลุ่มเป้าหมายเนี่ยเข้าถึงสิทธิ์ โดยที่เราไม่ต้องมานั่งรอให้กลุ่มเป้าหมายเข้ามามันเป็นไปไม่ได้ โดยเฉพาะกลุ่มนี้นะคะ เราก็เลยพี่ก็เลยเกิดโครงการบ้านมิตรไมตรีสัญจรขึ้นมาก่อนอันดับแรก แล้วบ้านมิตรไมตรีสัญจรเนี่ยลงไปแค่สำรวจตรวจสอบ แล้วก็เก็บประวัติ แล้วก็เราเข้าไปช่วยในพื้นที่ จนตัวตอนหลัง เอ่อ มาทำงานร่วมกับมูลนิธิอิสรชน ซึ่งเรารู้ว่าเลยว่ากลุ่มเนี้ยถ้าไม่มีตัวหลักในการที่เขากินอยู่หลับนอนมามากเนี่ย คุณนทีเนี่ยทำมาสิบกว่าปีเกี่ยวกับเรื่องคนเร่ร่อนในสนามหลวง กินนอนเป็นคนเร่ร่อน คุยขยะกินเหมือนกันเลย ฉะนั้นตรงเนี้ยเขาจะเกิดความไว้เนื้อเชื่อใจ
กำหนดออกมาในเรื่องของบังคับให้รัฐ ทุกระดับจะต้อง ดูแลประชาชน ให้มีให้มีที่อยู่กับมีมีมีอาชีพเนี่ย นะครับได้รับสิทธิ์ตามตามตามสิทธิ์เลย คือเป็นข้อบังคับเลยว่ารัฐต้องทำ ก็เลยเกิดเกิดบ้านมิตรไมตรีมาตั้งแต่ปีห้าหนึ่งใช่ไหมครับแล้วก็ผ่านผ่านมาจากห้าบ้านมาเป็นสิบบ้านในชลชลบุรีเนี่ย เป็น เป็นบ้านหนึ่งที่เป็นเป็นจังหวัดหนึ่งที่ที่ จับตามองนะครับโดยเฉพาะโฟกัสไปที่เมืองพัทยา เพราะว่า เป็นพื้นที่ของการ ผ่านมา มันเป็นเรื่องของผ่านและพัก ผ่านมาพักเพื่อเพื่อเพื่อเก็บเงินหรือหาเงินระยะเวลาหนึ่ง นะครับแล้วก็จะไปที่อื่น ก็จะมีเส้นทางกรุงเทพ พัทยา ชลบุรีพัทยาไปภูเก็ต แล้วทีนี้ก็กระจายออกสี่ทิศ นะคือมันจะเป็นเส้นทางอย่างเงี้ยตั้งแต่เด็กเร่ร่อนก็จะเป็นอย่างเงี้ย นะออกไปสี่ทิศเลยแล้วและสุดท้าย จะไปจบที่กรุงเทพคือที่สนามหลวงอีก อันนี้เป็นวงจรชีวิตคนเร่ร่อนทั้งหมดเลย
คนเร่ร่อนเนี่ย มันจะมีแบบสองแบบตอนนี้ปัจจุบันในพัทยาเนี่ยคือเร่ร่อน
ฮะ
ถาวร
อืม
กินอยู่อย่างเงี้ยตั้งสิบปีก็อยู่อย่างเงี้ย
ฮะ
ห้าปีอยู่เงี้ยแต่อีกกลุ่มหนึ่งจะเป็นแบบ ชั่วคราว
ฮะ
ชั่วคราวนี่จะเข้ามา หลังจาก ไม่มีงานทำแล้วเก็บเกี่ยวพืชผลแล้วเออมาจากอีสานจากเหนือใต้เลยเนี่ย
เป็นฤดูเก็บเกี่ยวฮะ
ก็จะมาหางานทำ แล้วก็คือไม่มีคนรับไม่มีงานทำก็จะเร่ร่อน
ทาน sex worker หรือหญิงบริการ คนสติไม่สมประกอบผู้ป่วยเอดส์คนต่างด้าวคือคนที่ไม่มีสัญชาติไทย ลักลอบเข้าประเทศผิดกฎหมายโอเค ทีนี้ถาม อะไรคือใครคือคนเร่ร่อน ใครคือคนไร้บ้าน ไร้บ้านเนี่ย คือคนที่ ไม่มีบ้าน แต่ อยากมีบ้าน ถึงจะเข้าข่ายคนไร้บ้าน ถ้าไม่มีบ้านแล้วไม่อยากมีบ้านอยากอยู่ไปวันๆจึงอยู่เป็นคนเร่ร่อน เร่ร่อนกับไร้บ้านวัดกันที่ความอยากที่จะมีตัวตนอยากที่จะปักหลัก คือเมื่อใดก็ตามเขาเอ่ยปากขึ้นมาว่าเขาอยากจะมีบ้าน แต่วันนี้เขาไม่มี เขาไร้บ้าน และอันนี้แก้ง่ายกว่ากลุ่มอื่นเลย ไร้บ้านนี่แก้ง่ายนะแค่หาที่เช่าราคาถูกให้อยู่
ที่พักให้เขา
และหางานให้ทำจบปิดเคส ตามดูเป็นระยะระยะ แต่เร่ร่อนนี่จะยาก เพราะนั้นที่ผมพยายาม
เข้าไปได้ไหม
เขียนเลยครับเขียนเลยสังเกต เขาเรียกว่าอะไรนะ
พฤติกรรม
สังเกตพฤติกรรม
สังเกตพฤติกรรม เกิดความไม่ถึง
ยี่สิบบาทต่อวันหนึ่ง
โอเคนี่อันนี้คือช่าง
อันนี้คือช่างนะ
เขมรถ้าเป็นช่างไทย
เขมรนะถ้าเป็นช่างไทยก็ประมาณ สี่ร้อย
โอเค
สี่ร้อยบาทหรือ
เดี๋ยวสตาร์ทได้เลยเดี๋ยวไปละ
หรือสามร้อย
สตาร์ทไม่ติดจะได้เข็น
แปดสิบบาทต่อวัน
ที่ได้ชมที่ผ่านไปนั้นเป็นกระบวนการถอดบทเรียน ระหว่างเครือข่ายการทำงานกับผู้ใช้ชีวิตในที่สาธารณะในเมืองพัทยา ก็มีหลายหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นบ้านมิตรไมตรีชลบุรี บ้านมิตรไมตรีกรุงเทพมหานคร เทศบาลเมืองพัทยา และเพื่อนๆที่ร่วมทำงานเครือข่ายกันมาร่วมนั่งถอดบทเรียนเพื่อหารูปแบบการทำงานกับผู้ใช้ชีวิตในที่สาธารณะ